เป็นผู้ที่พูดความจริงสมัยนี้เป็นไงความซื่อสัตย์น้อยไหม เยอะเลย
สองมือสองเท้าของเรา ถ่ายรูปถ่ายภาพอะไรเนี่ย เราไปถ่ายแสงทำที่หมด
ไม่นะไม่
เข้าใจไหมเข้าใจนะ เตรียมมาไหมวันนี้แผ่นใสมีสี สีอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้
โดนที่ไปมันทิ้ง
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยตายแล้วตรงเนี้ย
เพราะว่ามันจะเป็นจุด เป็นการระดับ
ไม่นานแค่หมูก็จะ ซื้อ
เอาเลยดิ
ผมรักเมืองไทยมันอยู่
เอาดิเพลงอะเพลงเพื่อนเพื่อนร้องอะเพลงอะ ไม่มีใครเต้นเลย เอาไปจะบดผ้าไปไหนเร็ว
ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้าย
บ่อยมาบ่อยมาบ่อย
มาบ่อยมาบ่อย
อ่ะนั่งเร็ว
จะเคยมาเลยอ่ะ ไป
นะวันนี้ หนังสือใครหนังสือมาบ้างการงานน่ะอยู่ไหน นะครับเอานั่งให้เรียบร้อย นะ คุณธรรมในการประกอบอาชีพมีอะไรบ้างหรือว่า คุณธรรมในการประกอบอาชีพหมายถึง ลักษณะนิสัยที่ดี
จะให้คุณทำอะไร
ควรปฏิบัติ ไม่เชื่อ
ไม่เหลือ
ไอ้โจ้นี่ตัวเลยนะ
ไม่เหลือ
แล้วได้กี่ครั้ง